สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องความคิดของวัยรุ่น อีกครั้งนะครับช่องที่จะพาคุณไปสำรวจทุกซอกทุกมุมของความคิดความฝัน และความขัดแย้งที่คนรุ่นใหม่แบบเอลาลาต้องเผชิญในทุกๆวัน คุณเคยกล่าวคำอำลาใครสักคนไหมครับ ผมไม่ได้หมายถึงคำว่า ลาก่อน ที่เราใช้กันในชีวิตประจำวัน เวลาจะวางสายโทรศัพท์หรือแยกย้ายกับเพื่อนฝูง แต่ผมหมายถึงคำอำลา ที่แท้จริงคำอำลาที่หนักอึ้งไปด้วยความหมายที่ว่า เราจะไม่ได้พบเจอกันอีกต่อไปแล้วคำพูดสุดท้ายที่ต้องเค้นออกมาจากหัวใจที่แตกสลาย เพื่อใช้ตัดขาดสายใยเส้นสุดท้ายที่ยังผูกพันเราไว้กับใครคนหนึ่ง เรื่องราวสยองขวัญที่น่ากลัวที่สุดอาจไม่ใช่เรื่องของวิญญาณที่ตามมาคาดแค้น แต่คือเรื่องราวของคนเป็นที่ต้องเอ่ยคำลา คนเป็นทั้งๆทที่ยังรักกันจนหมดหัวใจมันคือความตายทั้งเป็นในรูปแบบหนึ่ง เป็นการฆาตกรรมจิตวิญญาณที่เลือดเย็นที่สุด เพราะมันบังคับให้เราต้องลงมือสังหารความหวังและความฝันของตัวเองด้วยคำพูดของเราเอง คืนนี้เราจะกลับเข้าไปในห้องนอนที่กลายเป็นห้องขังของพิมอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่ห้องขังที่เงียบงันอีกต่อไป ในมือของเธอมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งวางอยู่ มันไม่ใช่เครื่องมือสื่อสารที่นำมาซึ่งความหวัง แต่มันคืออาวุธที่ครอบครัวของเธอยื่นให้เพื่อให้เธอใช้มันทำพิธีกรรมสุดท้าย นั่นคือการกล่าวคำอำลากับอดีตกับความรัก และกับตัวตนเก่าของเธอให้สิ้นซากลงไปตลอดกาลเราจะได้ร่วมรับฟัง บทสนทนาสุดท้าย ที่ทุกถ้อยคำเต็มไปด้วยหยดน้ำตาที่มองไม่เห็น เป็นบทสนทนาที่ฝ่ายหนึ่งพยายามจะฉุดรั้งชีวิต แต่อีกฝ่ายหนึ่งกลับกำลังกล่าวคำอำลาจากหลุมศพ และเราจะได้ยินประโยคที่น่าเศร้าและเยือกเย็นที่สุด เป็นเหมือนคำสาปแช่งโชคชะตาที่ว่า ลาก่อน ชาติหน้าค่อยเจอกัน หลังจากค่ำคืนแห่งการหลบหนีที่ล้มเหลวจิตวิญญาณของพิมพ์ก็ดับมอดลงอย่างสมบูรณ์ เธอไม่ดิ้นรนไม่ต่อต้านไม่กรีดร้องอีกต่อไปแล้ว เธอกลายเป็นเพียงตุ๊กตาที่ว่างเปล่านั่งนิ่งๆอยู่บนเตียงนอน สายตาเมื่อลอยไล้จุดหมายการกระทำของเธอนิ่งสงบลง แต่สำหรับคุณธนงและพัดแล้ว ความนิ่งสงบนี้กลับน่ากลัวยิ่งกว่าพายุอารมณ์ในวันก่อนต่อ พวกเขารู้ดีว่านี่คือความสงบก่อนที่พายุลูกใหญ่ที่สุดจะมาถึง พายุแห่งการทำลายตัวเองในโลกของผู้ใหญ่อย่างคุณธนง การควบคุมสถานการณ์คือสิ่งสำคัญที่สุดเขาเชื่อว่าตราบใดที่เขายังควบคุมทุกอย่างได้ ทุกปัญหาย่อมมีทางออก แต่เขากำลังเผชิญหน้ากับปัญหาที่ซับซ้อนที่สุด นั่นคือจิตใจของมนุษย์ที่ไม่สามารถควบคุมได้ด้วยเงินตราหรืออำนาจไวดดพัด ผู้เป็นพี่ชายซึ่งถูกหล่อหลอมจากโลกตะวันตกที่เชื่อในหลักการและเหตุผลได้เสนอ ทางออกสุดท้าย ที่เขาคิดว่าแยบยลที่สุด เราต้องให้พิมพ์ตัดใจจากไอ้กิจให้ได้อย่างเด็ดขาดครับพ่อ เขาพูดด้วยน้ำเสียงของนักวางแผน ถ้าเรายังปล่อยให้พิมพ์มีความหวังอยู่แบบนี้งานแต่งงานอาจจะมีปัญหาได้ ทางที่ดีที่สุดคือเราต้องทำให้พิมพ์เป็นคนบอกเลิกไอ้หมอนั่นด้วยตัวเอง ให้เธอเป็นคนตัดสายใยเส้นสุดท้ายนั้นด้วยตัวเธอเองพอไม่มีความหวังแล้ว เธอก็จะยอมรับชะตากรรมในที่สุด มันคือแผนการที่เลือดเย็นและโหดร้ายที่สุด มันคือการบำบัดด้วยยาพิษ คือการมอบมีดให้กับนักโทษเพื่อบังคับให้พวกเขาปลิดชีพความหวังของตัวเอง คุณธนงเห็นด้วยกับแผนการนี้เขาสั่งให้คนนำโทรศัพท์เครื่องเก่าของพิมพ์กลับมาให้เธอ โดยแสร้งทำเป็นว่านี่คือความเมตตาครั้งสุดท้ายที่ครอบครัวจะมอบให้ พ่อให้โอกาสแกคุยกับมันเป็นครั้งสุดท้าย เขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย พูดคุยกันให้เข้าใจและจบเรื่องนี้ซะหลังจากนี้ไปแกต้องเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในขณะเดียวกันโลกภายนอกกำแพงเคหาสน์นั้นกิจกำลังร้อนรนราวกับไฟสุมทรวง ข้อความสุดท้ายที่เขาได้รับจากพิมพ์คือคำขอความช่วยเหลือ หลังจากนั้นเธอก็เงียบหายไปราวกับไม่มีตัวตนอยู่บนโลกใบนี้อีกเลย เขาพยายามโทรหาเป็นร้อยยอครั้ง แต่ก็ไม่มีการตอบรับเขาไปดักรอที่หน้าบ้าน แต่ก็ถูกยามรักษาความปลอดภัยไล่ออกมาอย่างไร้เยื่อใย โลกของกฤษคือโลกของความหวังและการต่อสู้เขาเชื่อว่าตราบใดที่ยังรักกัน ทุกปัญหาย่อมมีทางออก แต่เขากำลังจะได้รับรู้ความจริงที่ว่า ความรักของเขาเพียงอย่างเดียวนั้น ไม่สามารถทลายกำแพงที่ครอบครัวของพิมพ์สร้างขึ้นมาได้เลย และเมื่อโทรศัพท์ของเขาดังขึ้นในค่ำคืนนั้น พร้อมพร้อมกับชื่อของพิมพ์ ที่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอหัวใจของเขาก็พองโตด้วยความหวัง โดยไม่รู้เลยว่านั่นคือสัญญาณที่บ่งบอกถึงจุดจบ ไม่ใช่การเริ่มต้นพิมพ์จ้องมองโทรศัพท์ในมือที่สั่นเทาของเธอ มันคือวัตถุชิ้นเดียวที่สามารถเชื่อมต่อเธอกับโลกใบเก่าที่เธอเคยรักได้ แต่ในขณะเดียวกันมันก็คือเครื่องมือประหารความรักของเธอด้วยเช่นกัน เธอสูดลมหายใจเข้าลึกกก่อนจะกดโทรออก เสียงสัญญาณรอสายที่ดังขึ้น แต่ละครั้งนั้นยาวนานราวกับชั่วนิรันดร์แต่แล้วปลายสายก็กดรับอย่างรวดเร็ว พิมพ์ พี่เองนะ พิมพ์ใช่ไหม เสียงของกฤษที่ดังลอดออกมานั้นเต็มไปด้วยความดีใจและความกังวลที่อัดแน่นอยู่จนแทบระเบิด พิมพ์เป็นยังไงบ้าง ทำไมติดต่อไม่ได้เลย พี่เป็นห่วงแทบแย่แล้วนะ พวกนั้นทำอะไรพิมพ์หรือเปล่า คำถามที่พรั่งพรูออกมาอย่างรวดเร็วของกิจนั้นเต็มไปด้วยความห่วงใย แต่พิมพ์กลับตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาและว่างเปล่า พิมพ์ สบายดีค่ะ ความเงียบเข้าครอบงำบทสนทนาชั่วครู่ เป็นความเงียบที่น่าอึดอัดกิจสัมผัสได้ถึงความผิดปกติในน้ำเสียงของเธอ ไม่จริง เสียงของพิมพ์ไม่เหมือนเดิมเลยนะ เกิดอะไรขึ้นบอกพี่มาสิ จังหวะของเรื่องเริ่มเร็วขึ้นกฤษพยายามเค้นความจริงจากพิมพ์ พิมพ์ไม่ต้องกลัวนะ พี่กำลังหาทางช่วยพิมพ์อยู่ เราจะหนีไปอยู่ด้วยกันนะพิมพ์ พี่เตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้ว เราจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กันนะ แต่คำพูดที่เต็มไปด้วยความหวังของกฤษกลับถูกสวนกลับมาด้วยประโยคที่เย็นเยียบราวกับน้ำแข็ง เรา เลิกกันเถอะค่ะพี่กริดพิมพ์พูดอะไรน่ะกริดตะโกนกลับมาด้วยความไม่เชื่อ พิมพ์โดนบังคับใช่ไหม บอกพี่มาสิ ไม่มีใครบังคับพิมพ์ทั้งนั้นค่ะ พิมพ์พูดต่อด้วยน้ำเสียงที่ไร้ความรู้สึกซึ่งเป็นสิ่งที่เธอพยายามบังคับตัวเองให้ทำ พิมพ์คิดดูดีแล้ว ที่ผ่านมาพิมพ์อาจจะคิดผิดไป ชีวิตแบบพี่ พิมพ์คงอยู่ด้วยไม่ได้จอลิงลิงพิมพ์ทิ้งความสุขสบายของพิมพ์ไปไม่ได้หรอกค่ะคำพูดแต่ละคำของพิมพ์เหมือนมีดที่มองไม่เห็นมันไม่ได้กรีดแค่หัวใจของกรีดแต่มันกำลังกรีดหัวใจของเธอเองไปพร้อมพร้อมกันภัยคุกคามที่มองไม่เห็นในครั้งนี้ คือการที่พิมพ์ต้องกลายเป็นสัตว์รู้ของคนรักด้วยตัวเธอเอง เธอต้องพูดในสิ่งที่เธอไม่ได้คิด เธอต้องทำลายหัวใจของคนที่เธอรักที่สุด เพื่อที่จะยุติความหวังของเขาทั้งหมดลง ไม่จริง พี่ไม่เชื่อ พิมพ์ไม่ใช่คนแบบนี้กฤษยังคงไม่ยอมแพ้ พิมพ์มองตาพี่แล้วพูดสิ พูดออกมาว่าพิมพ์ไม่ได้รักพี่แล้ว คำท้านั้นทำให้พิมพ์นิ่งเงียบไป น้ำตาของเธอไหลทะลักออกมาอย่างไม่มีเสียง เธอไม่สามารถพูดคำนั้นออกไปได้จอริงลิงและแล้ว เธอก็กระซิบคำพูดสุดท้ายที่น่าเศร้าที่สุดออกมา ลาก่อนนะพี่กฤษแล้วเธอก็กดตัดสายทันที ทิ้งให้กฤษตะโกนเรียกชื่อเธออย่างไร้ประโยชน์อยู่ที่ปลายสายอีกข้างหนึ่ง หลังจากที่สายถูกตัดไปแล้วนั่นเอง เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นทันทีราวกับจับเวลาไว้ พร้อมๆกับเสียงของเมษาที่พูดลอดเข้ามาว่า พิมพ์จ๊ะ คุณท่านให้ป้าแม่บ้านนำชุดเจ้าสาวมาให้ลองแล้วนะ หลังจากที่วางสายจากกิจไปแล้วโลกทั้งใบของพิมพ์ก็พังทลายลงอย่างสมบูรณ์ โทรศัพท์มือถือร่วงหลุดจากมือของเธอลงบนพรมหนาอย่างไร้เสียง เธอทรุดตัวลงกับพื้นเย็นเฉียบร่างกายของเธอสั่นเทาอย่างรุนแรง แต่กลับไม่มีเสียงร้องไห้เล็ดลอดออกมาเลยแม้แต่น้อย มันคือความเจ็บปวดที่อยู่เหนือหยดน้ำตา มันคือเสียงกรีดร้องที่เงียบงันอยู่ภายในจิตใจที่แหลกสลายจนไม่เหลือชิ้นดีแล้ว บทสนทนาสุดท้ายได้จบสิ้นลงแล้ว และมันก็ได้พรากเอาวิญญาณของเธอไปด้วย เธอได้ทำหน้าที่ของลูกสาวที่ดี ตามที่ครอบครัวต้องการแล้ว เธอได้สังเวยความรักและความสุขของเธอเพื่อรักษาอาณาจักรธุรกิจของพวกเขาเอาไว้แล้ว ตอนนี้เธอไม่เหลืออะไรอีกแล้วจริงๆ เสียงสายฝนเริ่มโปรยปลายลงมานอกหน้าต่างอย่างช้าๆ ราวกับจะร่วมไว้อาลัยให้กับความรักที่เพิ่งจะตายลงไป เสียงฝนที่กระทบกระจกนั้นดังเป็นจังหวะที่เชื่องช้าและน่าเศร้า มันคือเพลงกล่อมวิญญาณบทสุดท้ายสำหรับเธอพิมพ์ข้อยอยอพยุงตัวเองลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ สายตาของเธอเลื่อนลอยและว่างเปล่า เธอมองไปที่ชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์ที่แขวนรอเธออยู่อย่างเงียบต่อ มันไม่ใช่สัญลักษณ์ของความสุขอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือผ้าห่อศพสำหรับเธอในวันพรุ่งนี้ เธอยกมือขึ้นสัมผัสเนื้อผ้าที่นุ่มลื่นนั้นอย่างแผ่วเบา แล้วเธอก็ยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่น่าเศร้าที่สุดในโลก รอยยิ้มของคนที่ยอมรับในชะตากรรม รอยยิ้มของคนที่ไม่มีอะไรจะเสียอีกต่อไป ในความเงียบงันนั้น เธอได้ยินเสียงเก้าอี้ไม้ที่ถูกลากไปกับพื้นเบาๆ ตามมาด้วยเสียงสะอื้นที่ถูกกั้นไว้จนตัวโยน และในที่สุด ทุกอย่างก็เงียบลง เหลือทิ้งไว้เพียงเสียงสายฝนที่ยังคงร่ำไห้อยู่ภายนอก ตลอดทั้งคืน เรื่องราวในค่ำคืนนี้จบลงด้วยความเงียบ และเสียงสายฝน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องราวอันบีบคั้นหัวใจนี้กับช่อง ความคิดของวัยรุ่น นะครับบทสนทนาสุดท้ายของพิมพ์และกิจคือภาพสะท้อนของโศกนาฏกรรมที่เกิดจาก ช่องว่างระหว่างวัย อย่างแท้จริงมันคือการปะทะกันระหว่าง ความรัก กับความเหมาะสม ระหว่าง หัวใจ กับเหตุผล และน่าเศร้าที่ในหลายยอยอครั้ง เหตุผลของผู้ใหญ่ก็มักจะมีอำนาจเหนือกว่าหัวใจของคนรุ่นใหม่เสมอ เรื่องราวนี้อาจจะทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดและสิ้นหวัง แต่ผมหวังว่ามันจะเป็นเครื่องเตือนใจให้เราทุกคนเห็นคุณค่าของการสื่อสาร และการรับฟังให้มากขึ้น ก่อนที่เราจะต้องใช้โทรศัพท์เป็นเครื่องมือในการกล่าวคำอำลาที่น่าเศร้าเช่นนี้กับใครสักคน ก่อนที่เราจะผลักดันให้คนที่เรารักต้องเดินทางไปถึงจุดที่ไม่มีทางให้ถอยอีกต่อไป สำหรับค่ำคืนนี้ผมขอให้ทุกท่านได้ใช้เวลาพูดคุยกับคนที่คุณรักอย่างมีความสุข ขอให้ทุกบทสนทนาเต็มไปด้วยความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจและขอให้คำ